รถยนต์ที่คุณขับหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณกำลังใช้งาน ของชิ้นนี้ไม่ได้ถูกผลิตแค่ชิ้นเดียว แต่ถูกผลิตจำนวนมากเป็นล้านชิ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในนิคมอุตสาหกรรม และชีวิตเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมโดยตรงแบบไม่รู้ตัว WHA กลุ่มธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมที่ครบวงจร ซึ่งภาคอุตสาหกรรมเป็นฟันเฟืองสำคัญของการสร้าง จี ดี พี ให้กับประเทศไทย
WHA Group มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำเทรนด์ของธุรกิจยุคใหม่ ด้วยวิสัยทัศน์ที่เน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนควบคู่กับเทคโนโลยี มุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของนักลงทุน และการเติบโตทางเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนด้วยแนวคิดเทคโนโลยีและความยั่งยืนเพื่อสร้างอนาคตที่สมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม
และหัวใจสำคัญที่ทำให้ภาคอุตสาหกรรมเดินหน้าได้อย่างยั่งยืนคือ ระบบสาธารณูปโภคที่มั่นคง โดยเฉพาะน้ำและพลังงาน WHA Utilities and Power คือผู้นำด้านการจัดการด้านสาธารณูปโภคครบวงจร ทั้งการจัดการน้ำและพลังงาน ในส่วนของพลังงาน เราเป็นผู้บริหารจัดการ ทั้งไฟฟ้าที่เป็นพลังงานเชื้อเพลิงเชิงพาณิชย์ และพลังงานทดแทน
ตัวธุรกิจ Utilities เนี่ยเรามีภาระสำคัญอันหนึ่งก็คือจัดการบริหารจัดหาเรื่องของน้ำให้กับทางกลุ่มลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม นอกจากนี้มีเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเสียในนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมดเช่นกัน หลักๆก็คือเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ซึ่ง WHA UP ให้ความสำคัญว่าเราต้องดำเนินธุรกิจที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมสำคัญที่สุด
โครงการ Clean Water for Planet เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทาง WHA UP เนี่ยให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่แสดงให้เห็นความมุ่งมั่นของบริษัทในการบริหารจัดการน้ำครับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเราสามารถกักเก็บน้ำฝนนำมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพผ่านขั้นตอนการทรีทเมนต์เพื่อให้น้ำเนี่ยลงมาในสะอาดที่สุดครับเพื่อส่งต่อให้กับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมหลังจากที่ลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมใช้น้ำเสร็จแล้วครับก็มีการส่งน้ำเสียออกมาถูกไหมครับตรงส่วนกลางเองก็มีการ treat น้ำแบบเขาเรียกใช้ระบบธรรมชาติบำบัดก็มีการใช้ผักตบชวานะครับใช้ wetland นะครับในการมาผ่านกระบวนการบำบัดชั้นสูงนะครับผ่านพวกที่เรียกว่า reverse osmosis นะครับก็จะได้น้ำที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับลูกค้าเองก็จะมีประโยชน์ในการลด water footprint จริงๆมีนวัตกรรมที่เข้ามาใช้เยอะมากนะครับเป็น ไอ โอ ที นะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็น เอ ไอ ก็คือว่าเราก็มา monitor ว่า process ของเราเนี่ยมีตรงไหนที่จะมีการทำให้เกิดความเสียหายไหมเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถได้น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา
จริงๆเราอยากจะให้การส่งต่อเนี่ยเริ่มตั้งแต่เยาวชนที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะมีโครงการที่เรียกว่าสายสืบสิ่งแวดล้อม ซึ่งนี่เราก็จะไปสอนน้องๆเด็กๆเนี่ยให้สามารถรู้ได้ว่าการจัดการน้ำเป็นอย่างไร แล้วเราจะดูแลน้ำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร
ความยั่งยืนอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของ WHA มาตั้งแต่เริ่มต้น เราไม่ได้มองเป็นต้นทุน แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตทั้งหมด นี่คือสะท้อนแนวคิด WHA We Shape the Future ที่เรายึดมั่นและผลักดันให้เกิดขึ้นจริง